สวัสดีครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วนะครับพี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์กระบะสักคันหนึ่งเป็น4ประตู อ่ะมาดูกันรุ่นอะไร นี่ครับ
โอ้
Isuzu Highlander เครื่อง 2005 4 ประตูสีขาว
ตัวสูง ตัวสูงใช่ไหมตัวสูงไฮแลนเดอร์นะ
ตัวสูง Highlander สูงแท้แล้วดูไฟ
อุ้ย โอ
ใหม่ๆเลยพี่ดูดิ
้ย
ใหม่ๆเลยคันนี้ก็คือว่าผมบอกได้เลยนะใครได้ไปเนี่ย คือเหมือนได้รถเอาง่ายๆว่าเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะ
ไฮแลนเดอร์
ตัว Highlander นะ
จะมีบันไดกับ
อ่ะบันได
กันชนท้ายแล้วก็เป็นตัวสูงตัวสูงจะป่องเนาะนี่
กันชนท้าย ตัวสูงจะป่อง นี่นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะครับ คันนี้นะกันศาสตร์ที่วาง
กันศาสตร์
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ
roll bar บน หลังคา
roll bar ใช่ครับคันนี้นะ ก็มีค่าฝนตกเนาะ
กัน รอย
กันรอยเปิดประตูฝาถังน้ำมันก็มีนะครับผมคันนี้นะ
อันนี้คือเปียกฝนนะครับไม่ได้ล้างรถไม่ได้อะไรนะ
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
ก็คันนี้ที่สำคัญนะครับบอกได้เลยว่ายาง มาแล้วหนึ่งอย่าง
อุ้ย
อันนี้ยางปี 25พี่ๆเดี๋ยว
นี่ เพิ่งเปลี่ยนเลย
นี่เพิ่งเปลี่ยน4เส้น พี่ๆดู ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยยางไม่ใช่ยางใหม่นี่ผมให้ตังค์คืนไปเลย 10,000 บาท
นี่อันนี้ยางเก่า
ยางเก่านี่นะครับอันนี้เปลี่ยนไปแล้ว4เส้น โหแล้วดูบันไดท้าย นี่พี่ สวยๆเลยนะ
พร้อมใช้งาน
ตัวคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนเดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นจุกๆให้พี่ๆไปนะครับผมคันนี้สีขาวขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะพี่ๆนะ
มีรอยลักยิ้มหน่อย
โอ้ลักยิ้มอันนี้ไม่มีผล
นี่ลักยิ้มนี่
ไม่มันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ
2 จุดฝาท้ายมี2 จุดนะเดี๋ยวผมเล็งก่อน
ฝาท้ายมี2จุด
ฝาท้าย
ค่อยๆค่อยๆให้พี่ช่วยดูด้วยนะ
โอเคมี2 จุดมี2 จุดแต่ถ้าพี่ๆจะให้ทำเราก็ทำให้ได้นะ
ทำให้ได้
โอเค
2จุด
แต่ถ้าผมว่าไม่ต้องทำหรอกเดิมๆดีละ
คันนี้นะ ขับแบบนี้ใช้แบบนี้ดีกว่าผมว่าเพราะว่ามันเป็นสีเดิมด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่มันเล็กน้อย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ๆซื้อก็อาจจะขัด
ตัวนี้เป็นไฟท้าย LED แล้วเนาะตัวสูงเนาะ
ตัวสูงเป็น LED แล้วอาจจะขัดสีให้พี่ไปด้วยคันนี้ขาวมุกนะผมบอกได้เลยว่า สภาพนางฟ้า
ดูช่วงล่างดิ
ให้พี่ดูช่วงล่าง ช่วงล่างนี่แห้งๆเลยพี่
ไม่มีผุนะ
ไม่มีผุไม่มีก่อนนะพี่นะ
ไหนดูกระบะที่ผุเปล่า
คันนี้นี่พร้อมใช้งานมากๆผมบอกได้เลย
โอเคไม่มีผุ
พร้อมใช้งานเลย คือใครที่กำลังมองหารถเขาเรียกว่า ไม่เกิน 300,000 ต้นๆนะ
โอ้ยางใหม่กิ๊บ
ผมบอกใบก่อน
ดูดิ
ยางปี 25 ทั้ง4เส้นเลยใหม่ๆเลย
วิ่งยังไม่ถึงโลเลยอะ
ยังไม่ถึงเลย
เปลี่ยนปุ๊บมาเลย
คือเปลี่ยนมาปุ๊บก็มาถ่ายให้พี่ชมเลยนะครับ
โอ้โห
คือใหม่ๆเลยนี่
ดูภายในหน่อย
ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำอันนี้มาเข้ามาถ่ายในโกดังก็อาจจะมืดหน่อย
ดูหลังคงหลังคาดิ อุ้ย
พรมผ้าอะไรก็สวยสะอาดนะครับพี่ๆครับ
ถ่ายในโกดังเพราะข้างนอกฝนตก
ข้างนอกฝนตกใช่ครับ
อุ้ย
รถนี่สวยๆเลยกิ๊บๆเลย สะอาดเลี่ยม นี่นะ4ประตูนะใครมองหาอยู่แล้วเครื่อง 2005 เนี่ยโคตรประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันปะ
โคตรประหยัดเลย
กับกำลังดีด้วย
โอ้โหกำลังดีด้วยคันนี้ นี่นะใครหาใช้งานอยู่นี่พี่ๆดูเลยโอ้โหเผาะผ้า เลี่ยมๆสะอาดสะอาดเลยแหละ
นี่
นี่นะพี่ๆนะ
เกียร์โอ้ยหัวเกียร์สวยอยู่เลย
นี่5เกียร์ตัวนี้
พวงมาลัยก็สวยอยู่เนี่ย
พวงมาลัยเดิมๆสวยๆเลยมีจอด้วยครับ
มีจอด้วย แอร์เย็นใช่ปะ
แอร์เย็นครับผม
อุ้ย
ระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ
ใหม่กิฟเลย
มาดูกัน
ขอดูเลขไมล์หน่อย ดูสภาพดิ
โอ้โหดูให้พี่ดูได้เลย
เฮ้ยมีตัวล็อกกันขโมยสองอันนี้ด้วย
ตัวล็อกนี่ใช้งานได้นะ
นี่กุญแจปลดล็อกใช่ปะ
ใช่ใช้งานได้ลองแล้ว
นี่กุญแจปลดล็อก
นี่มีตัวล็อกเขาเรียกเบรกคลัตช์กันขโมยอะไรเงี้ยนะพี่ๆเหมือนได้ฟรีไปติดตั้งก็ 4-5 พันต้องมี
160,000 กิโลเมตรเท่านั้น
160,000โอ้โหเลี่ยมๆเลย
กระจก ปรับไฟฟ้าใช้ได้หมดป่ะกระจกครบป่ะ
ใช้ได้ครบเลยพี่ๆพี่ๆมาดูฟังเสียงเครื่องนะ
เสียงเครื่องโหแล้วดูยาง
แค่เดียวติด
เดี๋ยวล้างให้ใหม่
เดี๋ยวล้างให้ใหม่เพราะว่ายางมันเป็นยางปี25พี่ผมไม่โกหกพี่ๆหรอกยางปี25ยางใหม่แน่นอน
โหแล้วเดิมๆเลยอะเครื่องอะ
เครื่องเดิมๆไม่มี remap ไม่มีอะไรทั้งนั้นเดิมจากโรงงานคันนี้นะ โอ้โห
แบตใหม่ใช่ไหม
อันนี้แบตใหม่ แบตใหม่เลย ล่าสุดเลย
โอเค
นี่นะให้พี่ดูเลยสวยๆเนียนๆเลย
ดับเครื่องหน่อย
เครื่องให้พี่ดูโดยรอบก่อน
เดี๋ยวดูว่า เครื่องเยอะไหมอะไรไหมนะพี่ๆนะ มาดูกันครับ เปิดไฟกันปึ๊บ เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อน มีเยอะเปล่า
ให้พี่ดู
มีเยอะเปล่า เฮ้ยถือว่าสะอาดนะ
ก็เครื่องแห้งๆเลยนะครับ นี่นะให้พี่ดูเลย ก็เป็นเครื่อง 2.5 นะพี่ๆนะ
อันนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ
เป็นกรองน้ำมันเครื่อง
ก็ไม่มีเยิ้มนะ
แห้งๆเลยอ่ะให้พี่ดูได้เลยเนี่ย ไม่ต้องอะไรเพราะว่าเครื่องมันแห้งอ่ะโอ้โหแห้งแก๊กเลย พี่ๆว่า ใครที่กำลังมองหา4ประตูนะ 300,000 ต้นๆผมแนะนำเลยคันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ด้วยนะครับ
อุ้ยแห้งจัดเนาะ
4 ประตูแล้วก็สวยๆเครื่องเดิมๆเลย นะครับ
อ่ะ
มา
ราคามา
คันนี้นะครับ4ประตูปี13 เครื่อง
อือฮึ
2,500 นะครับตัวสูง Highlander เอาไปเลย 319,000 บาท
อุ้ย319นะครับผม
319,000 บาทสิ่งที่พี่ๆจะได้นะครับผมก็คือ 1 ยางใหม่ 4 เส้น
อ่าฮะ
ตอนนี้ยางใหม่ 4 เส้นแล้วปี 25 นะครับผม
อ่า
แล้วก็ 2 ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
อ่า อ่า
3 รวมโอนเปลี่ยนชื่อ
โห
ก็คือซื้อไปเนี่ยพี่ๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่า
พร้อมขับใช้งานพร้อมเดินทางไกลได้เลย
โหแล้ว อันเนี้ยซื้อไปอะไปอวดชาวบ้านไม่อายได้เลย
ซื้อไปจอดเลยครับข้างบ้านอีซูซุ
อ่า
319,000 บาทเนี่ยซื้อไปจอดข้างบ้านเลยใครบอกว่าแพงนี่คือไม่ใช่แล้วครับแล้วได้รถสวยด้วยนี่นะครับสภาพนี้เลย
อ่า ใช่ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายให้ใหม่ยางเปลี่ยนใหม่
อ้าวครบเลย
โอนอีก
รวมโอนไปอีก
ขออีกทีนึงน้ำมันเต็มถังไป
ฮะ
น้ำมันเต็มถังไปเลย
เราไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เออ2,500ช่วยกันไป
4โปรโมชั่นนะคันนี้
เออ
โอ้โห อ่ะจัดไปให้พี่ๆครับ
เออช่วยกันไป
ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะพี่ๆยังไงก็ท่านใดที่ดูผมอยู่นะครับก็ฝากติดตามเพราะว่าจะมีโปรโมชั่นส่งท้ายปีด้วย
อ่า อืม
ส่งท้ายปี
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นตำหนิคือว่า
ร้อยหินใช่ไหม
รอยหินก็คือว่าถามผมนะก็คือ
เก็บได้ไหมเนี่ยเก็บได้ไหม
ถ้าเกิดว่าพี่ให้เก็บก็ได้แต่ว่า
โอเค
อยากจะเขาเรียกอะไรรถเดิมๆเนาะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเดิมๆก็ไม่อยากจะไปทำสีทำอะไรมัน
แต่เก็บเล็กๆน้อยๆได้อยู่
นี่นะ เล็กๆน้อยๆได้ครับ
โอเค
ก็สำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจคันนี้นะ จะจองจะมัดจำจะให้ไปส่งนะครับผมส่งต่างจังหวัดเนี่ยได้ทั่วประเทศเลยนะครับทั่วประเทศไทยเลยก็ค่าส่งเนี่ยคิดตามระยะทางนะครับผม
อ่า อือฮึ อ่า
ก็สำหรับพี่ๆนะครับหรือว่ามีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่มั่นใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้วิดีโอคอลดูรถได้นะครับผมมีรถจริงๆนะครับผม
อืม ก่อนมัดจำเอางี้ต้องวิดีโอคอลดูรถดีกว่า
ก่อนที่จะมัดจำทุกครั้งเนี่ยครับหนึ่งแล้วต้องเห็นรถ
อ่า
นะครับรถเล่ม2เล่มนะครับ3หน้าผม
อ่า
4หน้าร้านก็คือว่าแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์
อ่า
นะครับผมยังไงก็การันตีว่า พี่ๆจะได้รถ
อืม
แน่นอนนะครับ
อ่า
แล้วก็ใครที่อยากจะให้รีวิว
อืม
รุ่นไหนหรือว่าหาแบบไหนพี่ๆลองคอมเมนต์มานะครับผมไวๆนี้ผมบอกได้เลยว่าจะมีรถครอบครัวเข้าถูกๆโอ้โหถูกๆเลย
อืม รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอะนะ อ่าเดี๋ยวรอ
จะมีเข้ามา
อ่า
สำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0922559241 นะครับผม
อ่าโอเค
โอเคนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ดูรอบๆโอ้โห สวยนะมองไกลๆนะ